สวัสดีทุกคนนะอยู่กับกิจ SPI กับเกม That's Not My Neighbor มาครับวันนี้มาอยู่กันในโหมด Nightmare นะครับ โอ้โห คนแรก <laughs> อย่างตึง ถ้าเราให้คนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ เข้ามาแค่คนเดียวเราก็จะตุยเลยนะ เราต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ มาคนแรกครับ ชื่ออะไรเนี่ย ดักด้า คอมครัช อยู่ชั้น 3 ห้อง 4 นะครับ ต้องดูละเอียดทุกคน ชั้น 3 ห้อง 4 นี่ไง ดักด้า คอม CRUACH CRUACH คอมค่า ดักด้า 965845 965 9658458 อันนี้ 1955 โอเคมีในรายชื่อด้วยนะ ชั้น 3 ห้อง 4 รายละเอียดก็คือสวมหมวกนะครับ ปากถูกเย็บ แล้วก็หัวโต สวมหน้ากาก หัวโต สวมหน้ากาก ก็ตรงหมดนะ โอเค น่าจะถูกหมดนะทุกคน โอ้โห <laughs> หน้ายังหลอนโดนเย็บ โดนเย็บประมาณนี้ ถูกไหม รอยเย็บ แล้วก็จมูก แล้วก็ดวงตา เชิญครับ น่าจะถูกต้องแล้วนะ เชิญครับ เชิญครับ โอเค คนต่อไปครับ โดนไหม โดนไหม ไม่โดนนะ โอเค รอด อุ้ย อันนี้หวัดดีมนุษย์ <laughs> ชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย ควอตชิลเหรอ ชื่ออ่านยากมาก โอเค ขอดูก่อนนะครับว่าอยู่ชั้นไหน ชั้น 2 ห้อง 4 อ๋อ น่ากลัวมาก ชั้น 2 ห้อง 4 รหัสประจำตัว 636463 636463 แล้วก็ 636463 636463 โอ้โห จะงงตรงนี้แหละ เฮ้ย ชื่อ UTTAUS UT UTTAUS UTTAUS ก็ถูกนี่หว่า นามสกุลน่ะ QUA ชิว QUA แล้วก็ชิว เขาบอกว่ามีลูกตา 9 ดวง อันนี้แปลว่าอะไรไม่รู้ทุกคน แล้วก็บอกว่ามีวงแหวนใช่ไหม แล้วก็สปีก พูดแบบส่งกระแสจิต เพราะว่าไม่มีปาก อันนี้แปลว่าอะไรไม่รู้นะที่ 2 นะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย มี 9 ตาไหมดูก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค เดี๋ยวเราลองโทรไปเช็คที่ห้องนะครับ 1346 ลองโทรไป 1 3 4 6 นะครับ ยองพูด โอเค ไม่อยู่บ้าน อ่ะ โอเค เชิญครับ โอเค โดนไหม ไม่โดนนะ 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 รอดครับ แสดงว่าถูก อ๋อ <laughs> ตาคนนี้ โอเค ออกแนวตลกมากกว่าน่ากลัวนะ ยังไงวะเนี่ย ชื่อซอส ใช่ไหม อมม็อก ชั้น2ห้อง2อ่ะ อยู่คนเดียวนะ 7332 โทรไปเลยแล้วกัน 7 3 3 2 ถ้ามีคนรับก็ตัวนี้ตัวปลอมนะครับ มา ไม่มีคนรับ โอเค 45632 45632 5638947 5638947 เอกลักษณ์ของเขานะครับ รูปร่างเขาก็จะมี ยิ้มกว้าง จมูกใหญ่ มือเล็ก มือเล็กบนคางด้วย แล้วก็มีหัวแหลม ก็ถูกหมดนะ Z O T H Z O T H O Max Z O T H O Max ก็ดูถูกต้องทุกอย่างนะครับ โอเค คิ้วอ่ะ จมูก ฟัน มือ โอเคครับ เชิญครับ น่าจะถูกคนนะ โอเค คนต่อไปครับ เฮ้ย โอ้ย นึกว่าโดนแล้ว ยินดีที่ได้เจอมนุษย์ เขาว่าอย่างนี้นะ โอเค เริ่มจากตรงไหนวะเนี่ย ชื่อ ยันหลวงสักอย่าง วงดียู ชั้น3ห้อง1 ออกไปเพื่อยั่วยุความตาย แปลว่าอะไรวะ อ่ะ เริ่มจากชื่อก่อน ยันหลวง วงดียู อ่ะ ชั้น3ห้อง1 ยุนหลวง วงดียู อ่ะ น่าจะถูก 798654 798654 298466 อ่ะ ถูกครับ รูปร่างก็คือ จมูกเล็ก ฟันอยู่ในแก้ม คิ้วบาง ไม่มี อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ not poor piece นี่ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ แล้วก็ฟันคม ฟันคมนี่จะรู้ได้ไงว่าฟันคม อ่ะ อันที่นับได้ก็คือนับฟันไหมข้างบน3ข้างล่าง2บน3ล่าง2ปากจมูก เฮ้ย จมูก อ่ะ จมูกก็ถูกนะ ตัวหนังสือที่ต้มหูล่ะ ก็ดูถูกนะ ถูกแหละ ถูก ตาเปื่อๆคิ้วบาง ใส่มงกุฎ โห หลอนเหมือนกันเนี่ย ก็ดูปกตินะ เชิญครับ เชิญครับ โดนไหม ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ ไม่โดนใช่ไหม โอ้ย โดนอีกแล้ว เอ้า ผิดตรงไหนอะ โอ้โห เรียบร้อยเลย ผิดตรงไหนอะ Click here to see detail ฟันผิดเหรอ ฟันผิดยังไงวะ <laughs> เออ ผิดยังไง ใครรู้คอมเมนต์มา เนี่ย เขาบอกว่าฟันผิดนะ เรียบร้อยครับ เริ่มใหม่ มา ทุกคนเริ่มใหม่ฮะ <laughs> โอ้ย โห หล่อมาเลย สวัสดีมนุษย์ ชื่ออะไรครับ ชื่อยอร์ก ซอทูส อะไรสักอย่าง โซทูส ชั้น2ห้อง4นะ <laughs> กลับมาจากไปกินเลือดจริงด้วย โอเค ชั้น2ห้อง4 โอ้โห โซ T H O T H T H O T H เออ ถูก 6 8 9 5 4 7 4 6 8 9 5 4 7 4 6 4 8 2 3 6 4 8 2 3 7 3 รูปร่างก็คือ จมูกยาว มีแหวนที่จมูก แล้วก็เหมือนตาเขานะ เฉดอาย แล้วก็ผมสั้น มีเขี้ยว อ๋อ เฟกนี่แปลว่าเขี้ยวใช่ไหมอ่ะ มีเขี้ยว มีหู มีตา มีในรายชื่อไหมมี ผมสั้น เฮ้ย ทรงผมมันดูเหมือนไหมอะ ก็เหมือนอยู่นะ จมูก ตา หู ปาก อ่ะ ถูกครับ เชิญครับ คนต่อไปครับ โดนไหม ไม่โดนนะ โดนไหม รอดครับ สวัสดีมนุษย์ <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย อาร์ชพัน เหรียญบาบ้า อะไรสักอย่าง <laughs> ชื่ออ่านยากมาก โอเค ชั้น3ห้อง3 ออกไปเพื่อหักกระดูก <laughs> โอ้โห โอเค ชั้น3ห้อง3โอ้โห X I R X I L บาบ้า X I L บาบ้า อาร์ชพัน อาร์ชพัน ก็ถูก 564895 564895 213647 213647 โอเค รูปร่างก็คือสวมหน้ากาก หัวกลมผมสั้น หูกลมตาเล็ก หูกลมตาเล็ก ใส่หน้ากากผมสั้น ก็ถูกหมดนะ เบอร์โทร 4242 โอเค โทรแป๊บ 4 2 4 2 โอเค เพื่อนไม่อยู่บ้าน ตรงนี้ก็ถูก ปากก็ถูก ตาเล็ก หูก็ถูก เอาบ้าก็ถูก โอเคครับ เชิญครับ คนต่อไปครับ น่าจะไม่มีอะไรนะ ไม่มีนะ โอ้ รอดครับ โอ้โห หวัดดีมนุษย์ เอกสารไม่ครบหรือเปล่าครับ ขอเอกสารหน่อยครับ ขอเอกสารหน่อย โอเค โอ้โห น่ากลัวมาก ชื่อชักนา อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอะ โอเค อยู่ชั้นไหนครับ อยู่ชั้นไหน ชั้น2ห้อง1 ขอดูหน่อย CHAUG CHAUG ป่ะ CHAUG หน้า โอเค ถูก FAUGH เอ้ย FAUGN โอ้ชื่ออ่านยากมาก FAUGN FAUGN ไสยศาสตร์ <laughs> ผู้ใช้ไสยเวท แท็กทู ก็คือมีรอยสัก 1 รอยสัก กับ 2 งา แล้วก็หูใหญ่ รอยสักน่าจะหมายถึงตรงหน้าผาก <coughs> 1 รอยสัก 2 งา หูใหญ่ รอยสักถูกปะวะ น่าจะถูกแหละ บิ๊ก บิ๊ก เอีย หูใหญ่ 5123 โทรแป๊บ 5 1 2 3 โอเค ชักหน้าไม่อยู่บ้าน โอเค น่าจะถูกแล้วนะ โอเค เชิญครับ พี่ชักหน้า ชื่อเหมือนช้างใน ROV เลย อ่ะ โอเคครับ รอดไหม รอด เฮ้ย เอ้า โดนอีกแล้ว โดนพี่ชักหน้าเล่น <laughs> ผิดตรงไหนวะ เอ้า เหวอเลย เฮ้ย ยากกว่าที่คิดเยอะเลยอะ โดนพี่ชักหน้าเล่นซะแล้ว ดีเทล วองแทททู รอยสักผิดเหรอ ผิดยังไงวะรอยสัก รอยสักที่หน้าผากไง ไม่ถูกเหรอ <laughs> โอ้ย เอามาอีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Not That My Neighbor นะครับสำหรับวันนี้นะ2 EP ไม่ชนะเลยแพ้ 2 รอบเลยนะครับไอตัวชักหน้ารอยสักข้างบนเนี่ยมันจะมีด้านล่างซ้ายมันจะไม่เหมือนนะ ส่วนผีนางรำไม่รู้เขี้ยวมันผิดตรงไหนนะ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ไปแวว